ตูใหญ่ๆ
ครับ
ผมรู้ว่าผมร้องเพลงความในใจเพลงแรกแล้วสามประมาณหกประตู
ครับ
สองข้าง
ฮะ
คนมี security ประจำ
ครับ
โดนพังเข้ามาครับ
โอ้
พังเข้ามาแล้วกูเข้ามา พังเข้ามาก็คือคนทั้งนั้นเลย
ครับ
ขาผมสั่น
ครับ
อ่าตอนนั้นเราผมผมดังแล้วแน่นอนแล้วผมไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นไม่ไม่ใช่ภาพแบบนั้นอะไรเงี้ย
คือเรารู้แล้วว่าโอเคสิ่งที่เราทำไปหลายๆปีมันได้รับการตอบรับและยอมรับว่าเราเริ่มที่จะต้องเป็นคนสาธารณะเต็มตัว
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นออกอีกหลายอัลบั้มมากเยอะแยะมากมายก่ายกอง หลายๆอัลบั้มก็ดังมากๆนะฮะอีกหลายเพลงมีเพลงอะไรบ้างครับที่เป็นอมตะมากมายหลายเพลงที่แบบโอ้โหต้อมเรนโบว์ออกมาทีไรก็อ้าวละนี่ละใช่เลย
ครับ มีขอแค่คิดถึงอยากให้รู้ใจมีหลายเพลงนะวันสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้เป็นเช่นวันก่อนจดหมายฉบับสุดท้าย
อืม ครับถ้าพูดถึงอัลบั้มนะครับได้ออกมากับ อาร์ เอส ทั้งหมดกี่อัลบั้ม
แปดฮะอัลบั้มอัลบั้มหลักแปด
แปดอัลบั้ม ครับ
อัลบั้มหลักแปดแล้วก็มีอัลบั้มชุดพิเศษประมาณหกอัลบั้มอย่างเช่นพวกข้ามข้ามเวลาละคนละคร
ครับ ครับ
เรนโบว์นัสแล้วก็มีเรนโบว์ อะไรนะหัวใจสลายคอรัสหัวใจสลาย
ครับ ครับรวมถึงเพลงคู่ก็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 ร้องอยู่
นะครับ ฮะที่ทีทีหลังแล้วฮะตอนช่วงที่อยู่ในเรนโบว์ที่เรนโบว์ยังไม่สลายวงกันก็ยังมี
ครับ ครับ
มีรวมฮิตเยอะหน่อยรวมฮิตแต่ช่วงนั้นมีมีแปดอัลบั้มแต่ว่าในแต่ละอัลบั้มอ่าก็จะมีพวกรวมฮิตแทรกแทรกอยู่
ครับ
สิบหกอัลบั้มนะ
สิบหกอัลบั้ม
รวมรวมรวมแล้วถ้าอยู่ในเรนโบว์นะในเรนโบว์น่าจะประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบแปดอัลบั้มหรือยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอัลบั้ม
ครับ นะครับที่สำคัญที่สุดก็คือมีคนบอกว่าเป็นศิลปินที่อยู่ค่ายนานที่สุดด้วย
ครับ
จริงหรือเปล่าครับอยู่มากี่ปีครับ
ก็ ตั้งแต่เริ่มนะฮะจนกระทั่งตอนผมมาอยู่ฝรั่งเศสนี่แหละผมหมดผมหมดแล้วผมก็ไปอยู่ฝรั่งเศสเลยแล้วก็ไม่ได้เซ็นต่อ
ครับผม ก็ตกประมาณตั้งสักประมาณสักยี่สิบปี
ยี่สิบกว่าปี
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 นะครับแต่ออกผลงานมาหลายๆครั้งก็ยังมีคนตอบรับเสมอๆนะครับ
เพราะว่าเรามีผลงานตลอด
ครับผมอย่างบางทีก็ได้กลับมาทำคอนเสิร์ตบ้างครั้งล่าสุดนี่เป็นไงบ้างครับ feedback
เมื่อสองปีที่แล้ว เออสองปีกว่าๆนะ Memory Night นะครับที่ที่
ครับ ครับ
Thunderdome
ครับ
ก็ก็มีศิลปินหลายคนแต่ของเรานี่คือเป็นเป็น ทางสยามสปอร์ตให้เราเป็นตัวเอก
ครับ
ปรากฏว่าได้กลับมานานๆที่กลับมาทีฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคนเกือบ สี่พัน คน
ครับ
ก็ก็ทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลย
เพราะ
เหมือนเราได้กลับเดินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลเดินทางมาไกลมากแล้วมีคนรอรอต้อนรับเยอะๆมีความสุขครับมีความสุขเหมือนแฟนเพลงก็เห็นเคยเห็นเห็นกันสมัยนู้นได้บางคนก็ยังจำได้
เราก็มีความสุข มากขึ้น ครับ
เหมือนแฟนเพลงนี่เป็นแฟนเพลงถาวร
ครับ
เหมือนว่าคุณจะกลับคุณจะไปไหนกี่ปีกี่ชาติกลับมาคุณก็ต้องเจอเจอดิฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยคือน่ารักมากฮะ
แล้วคุณกลับมาเขา ก็เจอเขาแน่ ครับ
ทุกคนครับให้การต้อนรับดี
บรรยากาศความดังของต้อมเรนโบว์ในสมัยก่อนเวลาดังสุดๆใช้ชีวิตยากไหมครับ
กลับมากรุงเทพเราก็ไม่สามารถที่จะไป นั่งกินก๋วยเตี๋ยว ข้าวแกงอะไรข้างๆได้สะดวก
ครับ อืม
นะฮะชีวิตก็จะเปลี่ยนไป
ครับ
แล้วเวลาให้ให้กับตัวเองก็จะไม่ค่อยมีอย่างว่าก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีคอนเสิร์ตบ้างมีถ่าย
ครับ
ถ่ายถ่ายหนังสือปกหนังสือ
ครับ
เดือนหนึ่งค่อนข้างเยอะๆนะแต่ก่อนนะอาจจะมีเวลาตอบจดหมายแฟนเพลงจดหมายนะ
ครับ
เดี๋ยวหลังจากนั้นก็ไม่มีเวลาเลย
ครับ
นะแล้วก็ชีวิตก็จะเปลี่ยนไปแบบแบบว่า มีชีวิตอยู่ในรถตู้แล้วก็โรงแรมเท่านั้น
ครับ
คนอื่นเขาจะไม่ค่อยมีชื่อเสียงนะองค์สมาชิกเขาจะออกไปเที่ยวได้เหมือนเวลาที่ผมไปต่างจังหวัดผมอยากไปเที่ยว
ครับ
ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่สำคัญสำคัญผมก็ไม่ได้ไป
อ่ะสมมติว่าเราทำงานเสร็จเราอยากจะไป
ไปไม่ได้ฮะคือคือ
ไปไม่ได้
คือทาง อาร์ เอส ด้วยฮะก็ก็คิดว่า ไปแล้วจะสร้างความวุ่นวายให้
ให้กับคนแถวนั้น
คนแถวนั้นนะก็ไม่ต้องไปดีกว่าอะไรเงี้ย
ครับ ครับเราก็ต้องยอมเสียสละชีวิตของเราเกือบทั้งหมดในช่วงนั้นเพื่อแลกกัน
ครับแต่
กับหน้าที่
ความสนุกแบบวัยรุ่นมันก็หายไปหมด
ครับผม
มันก็หายไปหมด
นะแต่สุดท้ายนะฮะก็ถือว่าเราทำหน้าที่ของเราได้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราฝันตั้งแต่เด็กมีโอกาสจะได้ฟังเพลงหวานๆเพลงเพราะๆในสไตล์ของต้อมเรนโบว์บ้างไหมครับ
ครับ
ที่เป็นเพลงใหม่
เพลงใหม่เลยผมคิดว่าตอนนี้ผมกลับมาค่อนข้างอยู่เมืองไทยค่อนข้างยาวเลยนะอยู่แล้วผมอยากทำผมก็เคยเคยคุยกับเพื่อนผมออสบ้างครูบ้างฮะหลายคนผมอยากทำ
ครับ ครับ ครับ
ผมทำแต่ว่าตอนนี้ที่ผมทำไปหลายเพลงเป็น demo ฮะ
ครับ ครับ
ถึงเขียนใหม่แต่งใหม่สร้างทำนองเองอะไรเพราะผมทำดนตรีอยู่แล้ว
ครับ
ก็ยังค่อนข้างยากเพราะเราเจอสมาชิกเพื่อนๆหลายๆคนอยู่ให้ฟังเขาก็บอกว่ามันยังยากอยู่นะมันรู้สึกว่ายังหนีตัวเองเกินไปตอนนี้ผมก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ผมก็จะเขียนใหม่เพื่อให้มันสร้าง
ครับ
ความง่ายแล้วก็ให้เป็นสไตล์ของเราให้มากที่สุดครับ
ครับ
แต่ว่าโอกาสได้ฟังคิดว่าได้ฟังแน่ครับเร็วๆนี้
อ๋อโอเคต้องรอคอยนะครับ
นะฮะ
นะผ่านมา